สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำอุบะตามที่นัดกันไว้นะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็จะมีเม็ดโฟม ลวดนะคะ กลีบกุหลาบ วันนี้แม่จะทำสามสีเลยนะคะ อุบะ สามพวง กลีบกุหลาบแม่จะทำสีแดง สีเหลือง ก็สีชมพู ดอกรัก โอเคนะ เริ่มเลย ขั้นตอนแรกเม็ดโฟมนะคะ แจกไปอย่างนี้ นี่นะคะ เราจะทำสองชั้น ตับหว่างนะคะ รอแห้งก่อน ร้อน <laughs> ทำทำระวังมือกันด้วยนะ ใช้มือประคอง ดอกที่สองเสร็จแล้ว ต่อไปแม่จะทำสีเหลืองมั่ง รอบนี้ทำสามพวงเลย มันก็ทำเหมือนเหมือนกันน่ะนะคะ ทำแบบเดียวกันนี่ พวงละสิบเก้าดอก ต่อไปสีแดงนะคะ สีแดงแม่จะแปลกนิดนึงคือมีสองกลีบนะ เพราะว่ามันเหลือซื้อมาตั้งนานแล้ว แล้วมันเหลือ เลยเอามาดัดแปลงใช้ เพราะพวงมาลัยเรามีเยอะอยู่ แบบสีแดง โอ้โห ดูกาว นี่ ร้อน แทบไม่ต้องใส่เลยกาว นี้นะ หนังเงียบค่ะ หนังเงียบ สวยไหม ดึงออกนะ แล้วก็ใส่หลอดใส่ได้ ใส่ได้นะคะ ใส่ไปนิดนึงนะ ขึ้นมาตรงกลาง ดึงขึ้นมา อืม ตัดได้ขนาด ตัดไว้เลย สิบห้านิ้ว ขาดเหลือ เหลือไว้ดี มันจะได้เวลาผูก มันจะได้ถนัดถนัด ไปอย่างเร็ว สี่ ห้า เอ่อ ชั้นที่หนึ่งมี ชั้นที่หนึ่งมันมันจะมีเจ็ดดอก ชั้นที่สองมันจะมี มันจะมีดอกรักห้าดอก แต่ชั้นที่สามมันจะมีสิบเอ็ด อย่างเงี้ยมันจะมีซ้ำๆแบบเนี้ย เป็นพวงไง เนี่ย ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สามจะมีดอกรักสามดอก แต่มันจะใช้สิบเอ็ดชิ้นเนี่ย อ่า มาถึงอันสุดท้ายแล้ว เจ็ดดอก ชั้นแรก ต่อไป ห้าดอก เราก็จะร้อยเข้าแบบนี้นะคะ ร้อยเข้าไปทีละอันหนึ่ง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงช่วงนี้เราจะต้องผูก ผูกก่อน นะ ผูกไปชั้นนึงก่อน รัดแน่นไป อืม ต่อไปชั้นที่สาม หนึ่ง นะ ตัดออกบ้างเกะกะ ตรงเต่งตรงเต่ง จัดระเบียบ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ คือมันไม่ถนัดมันคือต้องมองกล้องด้วย แม่ก็เลยแบบเงื้อเงื้อง้าหน่อยนะ ห้า ไม่ชิน หก แปด เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด มันจะพอดีเลย สิบ สิบเอ็ด อ่า เสร็จแล้ว แล้วแม่ก็จะผูกแล้วนะ สวยงาม เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะจบกันที่อุบะ สามชั้นนะคะ ก็อย่างที่เนี่ยทำให้เห็น เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำช่อเอื้องกัน
Put your hands up. Put your hands up. Put your hands down.